อย่างโมคคลาใช่ไหม โดนฆ่าตาย ไม่ผิด หมอชะลอ ฆ่า เมียเขาขณะอยู่ไฟฟืน ออกลูกฆ่าเลย เอามีดแทงหน้าอก แล้วก็แทง ลูกอยู่ในกระด้ง อยู่ในกระโจม ออกมาไม่เกินเจ็ดวัน ตายหมดเลยแล้วเผาบ้านอีกบ้านแตกสลายขาด เลยตัวเองก็ต้องตายหมดทั้งบ้าน อาตมายังบันทึกไว้ กฎแห่งกรรมอันนี้ ขอเลี้ยงพิบูลเอาไปลงก่อนเลย ขอไปลงก่อน นี่ตายอย่างหน้าอเนจอนาถ ยังไม่ต้องไปโทษใคร แต่บางทีเขาโกงเงินเราไป ไม่ต้องไปสงสัย หายไปเลยฮะดีกว่าเราไปโกงเขาแต่ไม่แน่นอนบางทีไม่ได้โกง เขาไม่ใช่ก่อนเขาก็ใช้เราเอง อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอื่นแต่ประการใด อันนี้ก็ขอฝากญาติโยมไว้ ไม่ใช่เราเจริญกรรมฐานมันไม่ได้อะไรนะ ต้องได้แน่นอน มากหรือน้อย ขอให้มีศรัทธาตั้งใจทำ อดทนหน่อย ในการอดทนเป็นสมบัติที่ต่อสู้ที่ชัดเจนมาก ถ้าเราไม่มีความอดทนกราบรามทนลำบาก ทนเจ็บใจแล้วไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ไม่ได้อะไร <coughs> บางทีเราจะลง อนิจจังทุกขังอนัตตาก็จะเห็นชัด ไม่มีอะไรแน่นอนต่อชีวิตเลย มีอะไรแน่นอนไหมไม่มีเลย เราไปรักนับถือใครเข้าบางทีกลับกลายไปศัตรูกับเราอีก เห็นไหม แต่ไอ้ศัตรูกลับเป็นมิตรกับเรากลับมารักเราก็มี มันไม่แน่นอนอย่างนี้ พระพุทธเจ้าบอกอย่าจับมั่นคำมันตายอนิจจังเอ๋ยทุกขังอนัตตา หาความแน่นอนในชีวิตได้ไหมไม่มีเลยนะ โยมชายโยมหญิงเชื่ออาตมาเถอะ อาตมานี่ประสบมาแล้ว น้ำตาตกในเลยนะ มันไม่ได้ออกมาข้างนอกเลยนะ ตายคนเดียวมีใครช่วยนะ ตายคนเดียวทั้งนั้น แล้วเราตายเนี่ยใครเขาจะมาช่วยเราตายนะเรามาเป็นเพื่อนตายได้ยังไง เราเพื่อนของเราก็ติดตัวไปติดตัวมาคือกรรมฐานนี่เป็นเพื่อนตายแน่ คือสติสัมปชัญญะ อาตมาไปยุโรปมาเนี่ยมาถึงวัดได้สองวันเป็นลมเลย ป่วยเป็นปีนะ ก็เครื่องบินมันจะตก พยานเยอะแยะ เครื่องบินมันจะตกนะฮะ เราก็ ต้องใช้พลังจิตสูง เลยมาถึงวัดค้างคืนเดียวเป็นลมเนี่ยลุกขึ้นมาหัวชนฝา นี่แหละได้เพื่อนตายแล้วสติสัมปชัญญะถึงตะกายไปข้างฝา ไม่มีใครรู้เลยกันทั้งเช้า ตอนนอนคนเดียว กุฏิหลังเก่า ไม่มีใครเขาจะมาช่วยเราได้หรอกนะ มันนึกถึงไอ้สติสัมปชัญญะกรรมฐานอ๋อนี่เพื่อนตายอยู่ตรงกรรมฐานเนี่ยนะ มันทำให้ ไม่มีผันแปรแหละแปร ผันแปรเปลี่ยนแปลงแต่ประการใด ถ้าเราทำได้แล้วก็ โรคภัยไข้เจ็บมันหายทุกวันนี้อาตมาเนี่ยขอประทานโทษ บวชใหม่ๆ ป่วยทุกวัน เป็นลมทุกวันขึ้นศาลาวันพระนุ่นวัดพรหม งามมืดตลอด สามวันดีสี่วันไข้ตลอด ไม่สมประดีเลย เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร ตอนนั้นยังไม่ได้เข้ากรรมฐานยังไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลย เราก็บอกเอ๊ะ ถ้าอยู่ไม่ได้ต้องสึก เดี๋ยวก็เป็นลมเดี๋ยวก็เป็นลม ข้าวก็ฉันไม่ได้ผอม ตอนนั้นผอมมาก เดี๋ยวจะกระดูกแหละ เลยมาเจริญกรรมฐานถึงได้รู้ว่าอ๋อนี่เราฆ่าสัตว์ฆ่าเป็ดฆ่าไก่เป็นเข่งๆเลย ยิงนกเป็นฝูงๆเลยเราถึงต้องมา เจ็บหวยป่วยไข้ สามวันดีสี่วันไข้เพราะเราฆ่าสัตว์ เนี่ยชัดเจนเลยเนี่ย เพิ่งมารู้ตอนกรรมฐานถ้าเราไม่เจริญกรรมฐานจะรู้เหรอว่าเราทำไมป่วย ทำไมเป็นลมบ่อยๆคนอื่นเขาไม่เป็นแก่เขาไม่เป็นลมเราเป็นหนุ่มแท้ๆยังเป็นลม เราขอฝากญาติโยม โดนมาแล้ว ป่วยหน้ามืดไปบิณฑบาตก็ไม่ได้ แล้วก็เขาก็รังเกียจเรา ว่าเราทำไมป่วยสามวันดีสี่วันไข้ไม่พัก เลยมานึกมานั่งกรรมฐานเข้า จะไปศึกกับหลวงพ่อเดิม ไปเรียนกรรมฐานเข้าถึงได้รู้อ๋อ เรานี่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมามากมายเหลือเกินนะ เอาชีวิตเข้ามาไปเดิมพัน แล้วเขาต้องตายมาเป็นร้อยๆตัว แล้วเราจะไม่ป่วยอย่างนี้ แล้วเราก็ต้องต้องตายอายุสั้น ฆ่าสัตว์นี่อายุสั้น เลยเราก็ได้กรรมฐานช่วยยังชีวิตเราอยู่มาได้จนบัดนี้นะโยมนะ จะสิบกว่าแล้ว ไม่งั้นเราก็คงตายจากโลกไปแล้วชัดเจนมาก อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่ากรรมฐานไม่ได้ผลอย่างนี้ แล้วมันก็ได้ไปเดิมพันติดตัวเราแน่ ไปไหนก็ติดตัวไปได้ อย่าลืมว่าเอ๊ะก็ไม่เห็นได้ปัญญาอะไรก็ลองมีทุกข์ก็สิลองประสบทุกข์ก็เหมือน อุบัติเหตุหรือมีอะไรขึ้นมาจะมาช่วยแก้ ช่วยแก้ให้เราได้เนี่ย ทำไม อย่างอื่นช่วยเราช่วยแก้ช่วยไม่ได้ เนี่ยเราเป็นยังไงอ่ะ ปวดเมื่อยกันทุกคนไหมล่ะ ปวด ปวดต้องอดทนนะ เดี๋ยววันนี้นั่งห้าชั่วโมงเลย ได้ไหม เอาชั่วโมง เดินห้าชั่วโมงนั่งห้าชั่วโมง ได้ไหมวันนี้หรือจะน้อยไป นะ ลองดูเหรอ ฮะ อะไรฮะ ฮะ ทำตามแน่นะ เอาไว้นะ เนี่ย ไม่ไม่เอาล่ะ ฮะ แล้ววันนี้เป็นยังไงมั่ง ฮะ ฮะ กระดูกเป็นยังไงล่ะถึงเอามาต่อ ฮะ กระดูกแตกเลยเหรอวันนี้ ปวดน้ำน้ำตาไหลเลยไหม จุลนัทเป็นไง ปวดมากเหรอ นี่แหละปวดจะเป็นของเราแน่ นะ เดี๋ยววันนี้กระดูกแตกก็แตกกันนะ ใครเราไปประสบการณ์นะจุลรัตน์จำไว้ หลายอย่างหลายประการกรรมฐานช่วยตลอดมาใช่ไหม มันอย่างคนเนี่ยบริษัทเราเนี่ย คนไม่ดีมั่งดีมั่งมันก็ปะปนกับคนกัน เราก็แผ่เมตตาไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวมันก็ออกไปเอง กรรมฐานช่วยคนคนไม่ดีอยู่กับเราไม่ได้ จำไว้ มาแต่ละคน คนดีทั้งนั้น แต่คนไม่ดีนะ ดูสังเกตมันจะร้อน จะร้อนไปหมดมันจะอยู่ไม่ได้เลย เดี๋ยวมันมีทางออกไปจนได้โดยไม่ต้องไปไล่มันหรอก มันตกไปแล้วมันจะออกไปเอง มันหาเรื่องออกไป แล้วออกไปแล้วมันก็พัดเพพเนจร ไม่ได้ดีเหมือนอยู่ที่กับเรา เพราะคนมันไม่มีบุญจำไว้ เราทำกรรมฐาน เราก็แผ่เมตตาเราก็มีเมตตาอยู่หมื่นเปอร์เซ็นต์นะ เราจะเราจะได้เป็นดองกันอยู่นั่นแหละก็ดีหมดทุกคนเห็นไหมเนี่ย ดีหมด ได้ใครอ่ะมันจะมาเป็นลูกจ้างเราหรือจะมาอะไรก็ตาม จะดีชั่วประการใดไม่ต้องไปว่า ถ้ามันคิดร้ายหรือคิดไม่ดีปั๊บขี้เกียจอย่างเดียวเดี๋ยวออกไปเอง มันจะทำให้ร้อนลงอยู่ในบ้านนี้ไม่ได้แน่นอน เนี่ยกรรมฐานดีสุด กรรมฐานเย็นแต่ไอ้คนมาอยู่กับเรามันร้อน เย็นเนี่ยกลายเป็นร้อนของมัน เดี๋ยวมันอยู่กับเราไม่ได้หรอก นี่แหละกรรมฐานมีประโยชน์มาก ก็จะทำให้เราคิด งานได้ดี ควรจะย้ายตรงไหนควรจะปลูกตรงไหนควรจะทำอะไร ไอ้สติของเราในตัวเองมันจะเป็นปัญญาบอกเราได้ชัดเจน ไม่ต้องไปไปปรึกษาใครหรอก ถ้าไปปรึกษาเขาเนี่ยดูแลละเขาจะรู้เรื่องอะไรสำหรับเรา เราเนี่ยเป็นตัวรู้ดีสำหรับตัวเอง แล้วเราจะทำอะไรเราก็รู้เอง คนอื่นมันไม่รู้เราอย่าไปฟังมันเลย ไปฟังคนโน่นฟังคนนี้ว่าเขาอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีถูกต้องของเขาแต่มันไม่ถูกต้องของเรา มันไม่เข้าสเปคเราเลย ที่มันพูด ใครๆก็พูดได้แต่เขาพูดสำหรับเขาเขาได้ดีมาอย่างนั้น แต่โดยวิธีปฏิบัติแล้ว มันไม่เข้ากับเรา เราจะไปเอาแบบเขาไม่ได้หรอก เดี๋ยวเราก็รู้เองสติมันจะบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ไม่ดี มันเป็น ขัดข้องสำหรับเรา เราควรจะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเหมือนที่ ดอยสะเก็ดหรืออะไรที่เราไปซื้อไว้ เราก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาให้ดีขึ้น ถอดเท็จจริงคนอื่นอยู่ไม่ได้ มันไม่ปรับปรุงมันไม่เปลี่ยนแปลงมันคนละเรื่องกัน คนที่มีปัญญาถึงจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับรูปรอยได้ทันที แต่คนไม่มีสติปัญญาเนี่ยมันจะปรับปรุงไม่เป็น มันจะเปลี่ยนแปลงไม่เป็น มันจะมีทางเสียอย่างเดียว เราเนี่ยได้กรรมฐานเป็นหลักใจไว้ ทำใจดีๆอารมณ์ดีๆไว้ แล้วก็มันก็จะเฟื่องฟู ไม่ฟุบฟุบแต่ประการใดนี่ชัดเจนมาก ถ้าไม่มีกรรมฐานลำบากนะตัวไรละ จะลำบากตั้งแต่อยู่กรุงเทพ แต่อย่างเราเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยอย่าลืมแต่เอ๊ะทำไมต้องลำบาก ก็ความดีเนี่ย มันเป็นศัตรูชีวิตความดีมันเป็นอุปสรรคมากมายเราต้องผ่าน ด่านยักษ์ด่านมาร ถึงจะได้ดีแล้วความดีต้องลงทุนความลำบากได้ ลำบากไม่ได้ดีไม่ได้เลย เนี่ยเราลำบากกันมาโชว์สองคน ตายาย คุณจำนึกคุณอุไรลักษณ์ ก็ลำบาก ต้องลำบากมาก่อนไม่มีสบายหรอกนะใครบอกสบายแล้วก็ จะต้อง มีเงินมีทองไม่ใช่ ลำบากที่สุด ต้องอดทนอย่างที่สุดแล้ว อุตส่าห์ไปต่างประเทศไปไหนอดทนตรงโน้นอดทนตรงนี้กว่าจะมาสร้างฐานะจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะความดีต้องลงทุนความลำบาก ไอ้ความชั่วเนี่ยไอ้พวกนั้นมันชอบลงทุนความสบายมันขี้เกียจ มันอยากเอางานเอาการมันกำลังชั่วโดยไม่รู้ตัวชัดเจนแล้ว อันนี้มันต้องมีปัญหาแล้ว มีปัญหาสำหรับเราที่ต้องเหนื่อยตลอดไป บางคนบอกให้สบายไม่ต้องทำงานมีที่ไหนล่ะ ดูพระพุทธเจ้าที่ลำบากจะตายใช่ไหม ต้องเดินทางรอบโลกเป็นถึงจักรพรรดิ เป็นลูกของพระเจ้าแผ่นดิน ทำไมต้องลำบากไปอยู่โคนไม้ นะ เดินไปอยู่โคนไม้แล้วก็เดิน เสด็จไปเที่ยวพระดำเนินไปเที่ยวโปรด ชาวโลกเพราะท่านมีปัญญาในตัว นอนก็ดินกินกระสายไปเรื่อยๆ กระทั่ง กระสูบก็ในป่า ตรัสรู้กันในป่า เข้าเสด็จดับขันธ์นิพพานก็ในป่าข้างทางเดินเลย ไม่ใช่ในบ้านในเมืองเลย เนี่ยคนดีมีปัญญาเป็นอย่าง เราก็ต้องได้ปัญญาเนี่ยควรทำอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วเราได้เรียนมาอย่างนี้มาไรเราไม่ได้เรียนมา แต่ไอการปฏิบัติกรรมฐานของเราเนี่ยมันมีมาประจำใจอยู่ มันคอยจะออกมาบอกเราเรื่อยๆว่าอย่างนี้ไม่ดี อย่างนี้ดี อย่างนี้ไม่ดีต้องตัดตรงนี้ออกต้องเพิ่มตรงนี้มันก็ดีมาตลอดจนบัดนี้ แล้วก็ลูกตาก็ดีถึงไม่ดีเป็นมั่งเป็นบางอย่างมันก็หายได้ มันไม่ใช่จะเสียซะเลยทีเดียว ไม่ใช่ แล้วก็ใครจะมาเป็นดองแล้วก็เรามันก็ดีหมดใช่ไหมเนี่ย ดีหมดเลยญาติพี่น้องไปดองก็ดี เราไปเห็นมานะ ชัดเจนมากแล้ว ตอนนี้เอาเวลาจำกัด เอาเดิน นั่งเท่าไรเอาทุกงอ นะ เอาเอา เกลียม จะเอาห้าชั่วโมงก็เกรงใจจัง นะ นะ จะเอาเหรอ ฮะ เอาชั่วโมงเดียว เอาอย่างนั้นเลยเอาเอาเอา ชั่วโมงเดียว เขาลือกันเอาเอาเอาชั่วโมงเดียว เดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงเอาเอาเอาตั้งนาฬิกา กรรมฐาน ตามหลักพระพุทธศาสนาที่พระเจ้าสอนชัดเจนมาก ไม่มีอะไรยอดสูงสุด ที่พระเจ้าท่านสอน เราสรุปใจความจาก คำสอนได้ชัดเจน ถ้าเราจะฟังโดยคิดโดยพิจารณาแล้วนั้น จะเกิดประโยชน์มาก ปลุกกระตุ้นเตือนจิตให้เรามีสติให้เรามีความอดทน เพราะว่าธรรมชาติของชีวิตนี้ของจริงห้าอย่างพระพุทธเจ้าสอนชัด เราเกิดมาในสากลโลกนี้ ก็ต้องอยู่ในวัยที่จะต้องเสื่อมลงทุกวัน และต้องแก่ลงไปทุกวัน นี่แก่ไปหนึ่งวันแล้ว การเจ็บป่วยป่วยไข้ การไม่เป็นปกติของร่างกายสังขาร นั่น ก็เป็นธรรมชาติเป็นจริงแล้ว คือเรียกว่าเจ็บ มันไม่มีอะไรที่จะต้องไม่เจ็บ เวทนาที่เราได้จากกรรมฐานเนี่ยก็เรียกว่าเจ็บ ต้องทนทุกข์ทรมาน อย่างนั้น แล้วเราต้องตาย เกิดดับของสังขารและร่างกาย ของจิต เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรแน่นอนเลย ในชีวิตของเรานี่ ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายอย่าประมาท ในชีวิตเลย ความประมาทเนี่ยเป็นความตาย ในชีวิตของเราเป็นอย่างนั้น บางคนก็หลงระเริงไปตามหน้าที่ของสรรพสัตว์โลกยอมเป็นไปตามกรรม ตามวิสัยทัศน์ ของบุคคลที่แก้ ปัญหาชีวิตไม่ได้ โลกมนุษย์นี้หาความสุขไม่ได้ เวียนตายเวียนเกิดตลอดในกาลพระพุทธเจ้าจึงสอนชาวโลกให้มันพ้นทุกข์ อย่าสร้างทุกข์ไว้ในตัวเอง อันนี้ชัดเจนนะ อย่าสร้างทุกข์ อย่าทำตัวให้เดือดร้อน และก็ทุกอย่าง ทุกสิ่ง ก็ไม่ต้องให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย นอกเหนือจากเดือดร้อนแล้วท่านสอนชัดเจนนะ แต่ไม่มีใครมาคิดเลย ทำอะไรก็อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เริ่มต้นอย่าเบียดเบียนตัวเอง บางคนไม่รู้เราเบียดเบียนแปลว่าอะไร สองไม่เบียดเบียนคนอื่นเขา เราอยู่ได้สบาย ไม่เอารัดเอาเปรียบท่านผู้ใด ถ้าเรายอมเสียเปรียบเขาได้นับว่าดีที่สุด คนเราเดี๋ยวนี้มักง่ายมักได้ชอบเอารัดเอาเปรียบกัน ถ้าเรายอมเสียเปรียบแล้วเราก็มีความสุขนะ ความสุขนี่คือความสงบนั่นเอง ไม่วุ่นวายกับใคร ไม่สนใจกับใคร อันนี้มันก็เป็นความสุขที่แน่นอนที่สุด ไม่มีใครจะไปคิด เพราะโลกเอ๋ยโลกมนุษย์นี่ไม่มีอะไรแน่นอน สัตวโลกยอมเป็นไปตามกรรมจากการกระทำของเขาเหล่านั้น ไม่มีใครเลยที่จะไม่มีกรรม กรรมมีสองอย่างกรรมดีกับกรรมชั่ว เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นของชั่ว เราทำไปแล้วถึงจะรู้ว่ามันเดือดร้อนจริงๆไอ้กรรมดีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นของดี ทำไปแล้วเราก็มีความสุข มีความเจริญในชีวิตนี้แน่นอนที่สุดเพราะเราไม่เบียดเบียนตัวเอง และไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นเขาแต่ประการใด เราจะเห็นได้ชัดมาก เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายประมาทอย่าลันเล่อ และก็พยายามตั้งสติอารมณ์สร้างความเพียรให้ได้ สร้างบารมีของเรา คนอื่นเนี่ยเอาบารมีมาให้เราไม่ได้ บารมีนี่ก็คือความเพียรที่เราตั้งใจอยู่นี้ ตั้งใจเจริญพระกรรมฐานทุกวิถีทางลมหายใจเข้าออก แน่นอนที่สุดไม่มีใครแน่นอนเท่ากับตัวเราเอง ขอให้เป็นความจริงในชีวิต ความจริงในชีวิตนี้น่ะแล้วก็ของจริงห้าอย่างแน่นอนไม่มีใครเถียงเลย วัยเสื่อมไปคือแก่ เกิดมาแล้วก็วัยก็ต้องเสื่อมไปกระทั่งแก่ บางคนไม่ทันแก่ก็มาแย่ซะแล้วก็มาตาย จากโลกไปด้วยกรรมซัดตัดรอนบ่อนทำลาย ชีวิตให้ตกล่วงไป น่าเสียดายมาก แต่คนเราในโลกสากลมนุษย์นี้น่ะ เขาไม่ทราบว่าความดีคืออะไร เพราะเขาไม่เคยทำแต่เขารู้ว่าเอารัดเอาเปรียบมีเงินมีทองมากมายก่ายกองถือว่าเป็นความดี แต่เขาหาความสุขในจิตใจไม่ได้เลย การเจริญกรรมฐานต้องการแสวงหาความสุข ในความสงบ เรามีความสงบมาก เท่าไหร่จะเยือกเย็นใจเท่านั้น อันนี้ก็เป็นเรื่อง สำคัญมาก ทำชีวิตให้รุ่งเรือง ทำชีวิตไม่เปลืองเวลา เราเสียเวลาไปเปล่าปราศจากประโยชน์เลยท่านจะเสียใจต่อภายหลัง เรานับว่าวัยก็เสื่อมไปทุกวัน และต้องแก่ไปทุกวินาที แล้วความดีไม่มีอยู่กับเราเลยนะน่าเสียดายนะ อย่าคิดเลินเล่ออย่าคิดพลาดอย่าคิดประมาท อาถรรพ์ ในความตาย มันจะมาถึงเราเมื่อไหร่เราจะรู้ได้อย่างไร รีบทำดีซะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ ผลัดวันประกันพรุ่งไม่ได้โกชัญญามรณังสุเวนะจิโนสังกลันเตนะมหาเสนนมัจจุนา มัจจุราชแห่งความตาย จะมาสู่เราเมื่อไหร่จะรู้หรือ อย่างนั้นอย่าผลัดเพี้ยนเปลี่ยนวัน เวลาให้มันหมดไปซะเปล่าปราศจากประโยชน์แต่ประการใด ขอฝากญาติพี่น้องของเราไว้ อุตส่าห์มาเจริญพระกรรมฐานมาสร้างความดีในชีวิตของท่าน ไม่ใช่ใครทำให้ ใครทำใครได้ ใครไม่ทำก็ไม่ได้ไม่รู้จะแบ่งแจกแจงกันได้อย่างไร ถ้าอาตมาแบ่งได้โยมไม่ต้องมาทำ แบ่งความดีไปคนละกิโลสองกิโลมันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นของใครของมันต้องทำให้รู้ทำให้แจ้ง ทำให้เห็นจริง ทำให้ได้ผล ทำให้เกิดสัจจะความจริงใจ ชีวิตนี้ก็จะแจ่มใส เกิดแสงสว่างด้วยปัญญา ความรอบรู้กองกลางทั้งขานเราจะได้อ่านออกบอกได้ใช้เป็น วิธีการเช่นนี้เนี่ย หาคนที่จะสนใจได้ยาก เพราะคนมีไรบุญวาสนาจะไม่สนใจ อ้างเลศว่ายังไม่ว่าง ยังมีงานอยู่มากหลาย แต่ท่านอ้างเลศเช่นนี้แล้ว ไหนเลยเล่าเราจะได้มีโอกาสจะสร้างความดีเขาได้ จะปราดเพี้ยนเปลี่ยนวันไปเลยโกจัญญามรณังสุเวนะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา จะผลัดวันประกันตู้พระมัจจุราชแห่งความตายใกล้เอามาแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าใกล้มาตรงไหน ก็เห็นเขาตายกันตลอดในการเขาทำบุญเจ็ดวันได้เราก็ต้องทำบุญเจ็ดวันกับเขาได้ เขาตายได้เราก็ต้องตายได้ ไม่มีคนไหนที่ไม่ตาย ก็ขอฝากญาติโยมไว้ตรงตั้งใจ ให้ยึดมั่นถือมั่น อยู่ในจุดมุ่งหมายให้ความดีอันนี้ เพราะฉะนั้นใครทำใครได้นะ ใครไม่ทำใครก็ไม่ได้ ตั้งใจเถอะเพราะว่าความดีเนี่ย มันมีอยู่ทั่วไป ความชั่วก็มีทั่วไปใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น เป็นของตายตัวแน่นอนไม่มีใครเถียงแน่เพราะเป็นกฎแห่งกรรม จากการกระทำของเราอาตมาเนี่ยรับกรรมมาโชคแล้ว ทนทุกข์ทรมานอย่างที่สุดที่เราไปทำเขาอย่างนั้นเขาก็ทำเราอย่างนี้นะ ไม่มีอะไรที่ว่าจะแก้ไขปัญหาเรานั้นได้ นอกนอกจากตัวเราเอง ถึงจะแก้ปัญหาของเราเอง ไม่ใช่คนอื่นมาแก้ปัญหาเรา คนอื่นมาแก้ปัญหาเราไม่ได้นะ นอกจากเราเท่านั้นเองถึงจะรู้จริง ใครจะรู้จริงเท่าตัวเราเป็นปัจจตังที่อาตมาพูดอยู่เสมอมา เพราะฉะนั้น ขอท่านทั้งหลาย อย่าได้ประมาทอันนี้ ความประมาทถึงความตาย บางคนที่จะรู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ ยากมาก ถ้าเรามีสติครบเครื่องไม่เปลืองเวลาเราจะเดินทางไปสู่สัมปริยภพ จะได้ปรารภความสงบเยือกเย็น และเดินทางไปด้วยความดีอันนี้นะ จะไม่ดีกว่าหรือ ไม่จะเอาความชั่วติดตัวไปทุลักทุเลน ไปเหยียบโคลนเขาเรียกกระเทือนน้ำกระเทือนบกไม่เรียบร้อย ไปเรือก็ติดแห้ง ไปรถก็ลงน้ำ ติดโลม เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละหนอ อะไรล่ะจะสะดวกสบายเท่ากับใจเราที่สร้างความดีไว้ให้แก่ตัวเอง ความดีสะดวก ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ความดีเนี่ยคือเกิดความสุขจากความสงบถึงจะดีได้ ถ้าสงบไม่ได้แล้วดีไม่ได้เลยวุ่นวาย กระวนกระวายมีทุกข์ใจความจริงอะทุกข์อะมันอยู่ของมันเอง ความสุขก็อยู่ของมันเราพาไปเอาทุกข์มันทำไว้ในใจ เอาไว้ทำไมหรือ ไม่มีใครเอาทุกข์มาให้เราเราเอาไปเอาทุกข์มาเอง เอาทุกข์มาใส่ใจ แล้วจะเกิดความสุขได้ยังไงความสุขก็หนีไปหมดความทุกข์ก็เข้ามาแทนที่สร้างความดีได้อย่างไร ได้เพราะเราสร้าง นี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย การเจริญกรรมฐานเป็นยอดที่สุดในพระพุทธศาสนาแล้ว ไม่มีอะไรถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรม เราก็ไม่ได้อะไรเลย เราจะไปอ่านหนังสือธรรมมาสักร้อยเล่มพันเล่มมันก็แค่นั้นก็ทำไม่ได้ อ่านได้ รู้ในหนังสือแต่ไม่รู้จริงในจิตใจ มันเข้าไม่ถึงจิตใจเลย การที่จะเข้าถึงจิตใจเนี่ยแสดงออกบอกให้คนอื่นพฤติกรรมแสดงออกได้นั้น อยู่ที่การปฏิบัติกรรมฐาน ฐานะดีจิตใจเราจะได้แจ้งแสงสว่างมโนมโนธรรม ชีวิตนี้เราจะแจ่มใสต่อไปณบัดนี้ เนี่ยเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายมากไม่ใช่น้อย อย่าไปคิดแหนงแคลงใจว่าแหมมันทุกข์ มันเหนื่อยมันปวดเมื่อยเลือดเมื่อยละไอ้ปวดเมื่อยเนี่ยเป็นความดีที่สุดที่เราประสบทุกข์ เราจะได้แก้ทุกข์ด้วยการเอาทุกข์ นั่นออกไป เรื่องการกำหนดปวดหนอเมื่อยหนอเสียใจหนอโกรธหนอ ดีใจหนออย่าประมาทมันพลาดได้ ถึงความดีว่าดีใจที่เราจะได้เงินมันพลาดได้ มันหลุดมือได้ ปลงให้มันตก อนิจจังเอ๋ยทุกขังอนัตตาไม่มีอะไรแน่นอนที่สุดแล้ว ก็ขอฝากญาติโยมไว้ ถ้าเราไม่สร้างคราวนี้อย่าไปสร้างมันได้ อย่าไปผลัดวันประกันพรุ่งว่าปีหน้าเถอะค่อยมาวัด ปีหน้าค่อยทำ แล้วเราก็ไม่ทราบเลยอนิจจังเอ๋ยมันไม่เที่ยง เราอาจจะอยู่ถึงปีหน้าหรือเปล่า แล้วเราปีหน้าเนี่ยจะมาหาเราและเราจะไปหาปีหน้าให้มันทันต่อเหตุการณ์และที่เราผลัดวันประกันพรุ่งไว้ได้หรือไม่ประกันได้ ขอให้ญาติโยมคิด ให้มีสติ แล้วก็ให้คิดการใกล้การไกล รู้จักการ สับเปลี่ยน และเลื่อนฐานะของตนเอง ให้เขาไปสู่ความดีมีปัญญาสืบต่อไป ตอนนี้ไปเราจะได้ดำเนินงาน ที่เราไม่สวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นเพราะว่าเสียเวลา เพราะว่าผู้ใด ถึงเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า ผู้ใดถึงธรรมแล้วผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้าชัด ผู้ใดถึงพระพุทธเจ้า ผู้นั้นถึงธรรม เราปฏิบัติธรรมได้ถึงจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าคือใคร ตอนต้องลำบากเหนื่อยยากเพราะวรกายสั่งสอนสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้จนถึงแก่เข้านิพพาน ทุกประการ เนี่ยเราจะเห็นนะตรงนี้ถ้าเราถึงธรรมะแล้วความสุขสว่างอ๋อตรงนี้นะคือพระพุทธเจ้า ปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณพระมหากรุณาคุณที่ชัดเจนมาก ไม่มีอะไรชัดเท่านี้แล้ว ถ้าเราผลัดเพี้ยนเปลี่ยนไป มันก็ผลัดเรื่อยตลอดกระทั่งตายนะ ตายไปแล้วก็เอาลงลงศพ ก็ต้องไปสู่ศาลนี้จะไปเผาหรือจะไปฝัง ก็มีเท่านั้นเอง ร่างกายสังขารเนี่ยก็เป็นเถ้าถ่านเป็นธาตุดิน ธาตุน้ำไฟลมมันก็หมดไปแล้วหมดไปเหลือแต่ธาตุดินธาตุเดียว คือธาตุดินต้องฝังดินและต้องละลายไปตามดินเป็นทรายเป็นกรวดไป ไม่มีอะไรที่จะดีได้คือจิตใจของเรานั้น เพราะฉะนั้นทำจิตใจให้ดี เนี่ยตรงนี้เราต้องแก้ไข แต่เนี่ยเราทำเนี่ยมันประสบทุกข์คือมองเห็นคือปวดเมื่อย และจิตใจมันออกไปโน่นไปนี่น่ารำคาญ ที่เป็นธรรมชาติมันลิงข้างป่านชนีเช่นนี้น่ะ เรากว่าจะทำที่ยุติลงได้แสนจะยากมาก ขอฝากไว้ เวลานี้ก็ตีห้าแล้วเราก็จะตั้งอธิษฐานจิต เดินจงกรมกันเพื่อไม่เสียเวลาเอาแค่ง่ายๆเอาเดินแค่หนึ่งชั่วโมงนั่งหนึ่งชั่วโมง หกโมงก็เราก็นั่งไปถึงเจ็ดโมง เราก็จะได้รับทานอาหารกันตามปกติต่อไปก็ขอเจริญพร นั่งตั้งใจปฏิบัติสืบต่อไปณโอกาสบัดนี้ ที่ท่านตั้งใจนะ